ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะ เข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพาน อันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงเกล้า ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ ขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญพรนะญาติโยมเจ้าของรายการธรรมยามบ่ายกับหลวงตามนัส วันนี้ก็คงจะเป็น คลิปชุดสุดท้าย ในธรรมะชุดรื่นรมในธรรมในเดือนธันวาคม ที่หลวงตาได้มีโอกาสไปคุยธรรมะกับหมู่คณะที่ท่านปฏิบัติธรรม กันที่ไทยไลท์รีสอร์ท บ้านน้ำเค็ม ทางผู้จัดก็ได้ชักชวนให้หลวงตานั้นไปคุยธรรมะด้วย แล้วก็เลย นำธรรมะที่ไปคุยนั้นมา ให้หมู่คณะของ ธรรมยามบ่ายกับหลวงตามนัสนั้นได้มีโอกาสฟังด้วย แล้วก็ขอขอบคุณกลุ่มที่ชื่อว่า รุ่งอรุณที่มี พื้นเพส่วนใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ลอสแอนเจลิสซึ่งท่านเองนั้น ได้มีโอกาสฟัง คลิปที่หลวงตานั้นได้โพสต์ออกไป ใน YouTube แล้วท่านก็ขออนุญาตนำไปเผยแพร่ นะที่ไม่ใช้คำว่าเผยแผ่เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นธรรมะที่เป็นเนื้อธรรมะโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ก็คือเรามาทำการเอาวัตถุดิบจาก ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมาปรุงใหม่ แต่ก็ ไม่ ทำให้ธรรมะที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรง ประกาศนั้นไว้นั้นเสียไป เราก็ไม่อาจใช้คำว่าเผยแผ่ได้ ถือโอกาสนี้แจ้งให้ ใครต่อใครที่คิดจะเอาธรรมะที่หลวงตามนัส นั้นได้ ไปคุยตามที่ต่างๆนั้นแล้วก็เอาไปคุยต่อหรือก็ไปเผยแพร่ หรือเอาไปเปิดให้หมู่คณะฟัง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหลังกำแพงคุกที่หลวงตานั้น ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมบ่อยๆ หรือว่าจะเป็นธรรมะอื่นๆนะที่หลวงตาได้พูดไป แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปไว้ก็สามารถเอาไปประกาศเอาไปแพร่ต่อได้เลย โดยไม่ต้องขออนุญาตจากหลวงตา นะครับส่วน เรื่องรื่นรมในธรรมในชุดที่เรียกกันว่าเขาดาว EP สุดท้ายนี้ก็ ท่านก็ได้ กรุณาพิจารณาเนื้อหาเอาเอง นะครับ แล้วเราจะได้พบกันอีกใน โอกาสอื่นๆ ต่อไป
เราถือว่ามนุษย์ ที่พึงใช้ภาษาในการสื่อสารกับมนุษย์ หลวงตาไปหลายที่ไปพูดว่าขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยที่เขามาต้อนรับเราว่า หลวงพ่อทำไมต้องมาขอบคุณผมด้วยบอกมัน ก็มันควรไม่ได้คุณทำประโยชน์ให้เราแล้วเรา แสดงแค่ขอบคุณเนี่ยมันยังน้อยไปมันน่าจะอะไรให้คุณมากกว่านี้เวลาโยมมารับเนี่ย คือมันถูกบัญญัติว่า พระสงฆ์นั่น มันใหญ่คับโลกอ่ะที่จริงไม่ใช่พระสงฆ์ก็คือมันเปลี่ยนชุดแล้วรักษาศีลเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง แต่มันไม่น่าจะใหญ่คับโลกเช่นเดียวกัน หน้าที่การงานเราราช ศักดินาเรา ชาติตระกูลเราการศึกษาเราเนี่ยมันไม่น่าจะแบ่งทำให้เราเองนั้นแตกต่างจากคนอื่น นะไม่น่าจะแบ่งหลวงตามีเป็นเด็กวัดก็มีเพื่อนที่เป็นขอทาน เมื่อ20 ปีก่อน30 ปีก่อนนั้นเพื่อนก็เป็นขอทานแต่เป็นเด็กวัดแต่เขาพิการนะเป็นเด็กวัดก็ เราก็คอย take care เขาละเพราะเขาพิการ ไปบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนึกถึงเขาไปเขากินจนเรามาทำงานเป็นผู้จัดการแถวไดมารูที่บอก แล้วเรา มีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปแถวนั้นเพื่อจะ ติดต่องานแล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนนั่งขอทานอยู่เราก็เข้าไป ใส่สูทพวกนี้ไทยเข้าไปก็ ไปกอดเอ้ยในเราจำเขาได้แน่ละคนพิการแต่เขาจะจำเราได้หรือไม่นั้น ไม่รู้เราก็ไปกอดแล้วก็นั่งคุยกันเฮ้ยจำเราได้หรือเปล่าเนี่ยสมัยเราเด็กๆเราเป็นเพื่อนกัน เราก็ เขาก็จะเรียกไอ้ขึ้นนำหน้าเรา <laughs> เรียกไปเลยเพราะเราเป็นเพื่อนกัน เราก็ร้องไห้ เขาไม่คิดว่าคนอย่างเราเนี่ยจะยังคิดว่าเขาเป็นเพื่อนลองคิดดูดิ ถ้ามีคนที่มีอะไรต่างๆเหนือกว่าเราเยอะแล้วเรามาแล้วยังบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาเรารู้สึกยังไง เช่นเดียวกันนี่คือการอ่อนน้อมนะมันจะใหญ่กว่าการที่เราจะไปอ่อนน้อมกับคนที่มีอคติสี่กับเราเช่น เราอ่อนน้อมเพราะเรากลัวนี่เขาเรียกว่า พยาคติกลัวภัยเราจึงจะอ่อนน้อม ทุกคนในหน่วยงานเนี่ยพี่ชงกาแฟให้หนูหน่อยเนี่ย เพิ่มเข้าไปอีกนิดพี่รบกวนชงกาแฟให้หนูหน่อยดิวันนี้ง่วงชิบหายเลย บรรยากาศเปลี่ยนไหม เปลี่ยนจากคำสั่งกลายเป็นคำขอร้องเนี่ย นี่คือการอ่อนน้อม นั้นมันมีคำอันหนึ่งนะที่เขาจะพูดกันว่าถ้าอยากจะกระโดดให้สูงต้อง ย่อตัวให้ต่ำจริงไหม สมมุติว่าคุณจะกระโดดสูงเนี่ยถ้าคุณเขย่งเท้ากระโดดเนี่ยมันจะสูงไหม มันก็นิดเดียวนะสูงอย่างมากแต่ถ้าคุณย่อตัวอย่างเช่นนักกระโดดค้ำถ่อนี่นะ มันต้องไปไกลแล้วต้องย่อตัวให้ต่ำแล้วต้องอุ้ย มันถึงจะขึ้นสูงได้ นี่เป็นความจริง มันเป็นบุญนะครับ มันเป็นบุญ ข้อที่ห้าก็คือ มีจิตสาธารณะ จิตสาธารณะนี่ขยายหน่อยประเทศไทยตอนนี้ได้ถือว่าเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งของโลกใช่ไหม หลวงตาได้ไปดู หนังเรื่องหนึ่งนะเป็นหนังขนาดยาวชื่อว่า The Passenger แปลว่าผู้เดินทางนะใครได้ดูบ้างเรื่องนี้ ไม่ได้ดู ที่จริงมันก็เป็นหนังนะ แต่ว่า ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นดินแดนที่ The Passenger กำลังค้นหาครับ เพราะหลายคนทีเดียวที่มาลงใน YouTube บอกว่าเนี่ย เขาเพิ่งว่าโลกมนุษย์เนี่ย ประเทศไทยนี่คือสวรรค์ เขาบอกในสวรรค์ก็คือผู้เดินทางเขาเดินทางมายาวไกลเนี่ยเขาตั้งใจอย่างเช่นเขาต้องการเดินทางรอบโลก แต่พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บเขาขายทุกอย่างทิ้งแล้วก็ปักหลักที่เมืองไทย ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าประเทศไทยนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีจิตอาสาสูงที่สุดในโลก โอเคเราก็พุทธ เขมรก็พุทธ ลาวก็พุทธ พม่าก็พุทธเวียดนามก็พุทธ และ5ประเทศนั้น ที่เป็นพุทธนั้นเราไม่รวมมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์นั้นเขาไม่ใช่พุทธอีกเรื่องหนึ่ง แต่5ประเทศเนี่ยเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ไม่เหมือนเรานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเราไม่คิดว่าไอ้นี่เป็นเนื้อสมัน นะคุณจะต้องจับปิ้งจับย่างจับถลกหนังอะไรต่างๆดังนั้นภาพที่เจอของประเทศไทยก็คือ ไม่มีครับประเภทที่ลืมของไว้บนรถไฟฟ้าแล้วหาย ไม่มี ดังนั้นคุณไม่ต้องไปหา The Passenger คุณไม่ต้องเดินทางยาวไกลแช่แข็งอยู่ใน เพื่อเดินทางไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งนะคือเนื้อหาของ The Passenger เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย เนื้อหาของมันก็คือว่า มีความเชื่อกันว่าอันนี้เขาผูกเรื่องนะว่าในสุดโลกเรามันจะเสื่อม ใครก็ตามที่อยากจะไปอยู่โลกใหม่ก็ซื้อตั๋ว แต่การเดินทางไปสู่โลกใหม่เนี่ยเขาจะต้องแช่แข็ง แช่แข็งคือแล้วก็ตั้งโปรแกรมไว้ ว่า200 ปี แล้วโปรแกรมมันก็ทำงานแล้วระหว่างแช่แข็งก็คือมันจะไม่รู้สึกตัวอะไร พอถึง200 ปีปุ๊บเนี่ย มันก็จะ คนก็จะฟื้นตัวขึ้นมานั่นก็คือหมายถึงว่า ยานเนี่ยมันถึงแผ่นดินใหม่ นะโอเคระหว่างนั้นมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆประเภทที่คนมันอยู่ๆแล้วเกิดพลาดหลุดออกมากลายเป็นว่ามันตื่นก่อนเวลา มันถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งตื่นก่อนเวลามันก็เป็นหนังไม่ได้นะ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย เมื่อทุกคนตื่นมาแล้วเนี่ยแล้วเหยียบแผ่นดินใหม่เนี่ย ทุกคนมีความสุขมาก แต่ว่าจริงๆไม่ต้องไปถึงโลกนั้นมาประเทศไทยครับ เพราะประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ดูเหมือนจะเป็นประเทศที่เรามองดูเราไม่รู้หรอกนะสมมติว่าไปถามพรทิพย์แบบว่าไปถามอะไร ป๊อปอริยาก็ได้ว่า เขาส่องกระจกทุกวันเขาเห็นหน้าตาเขาสวยไหมเขาไม่เห็นหรอกครับก็คือเขาก็เห็นเขาปกตินะ เหมือนที่เราเองเราอยู่ของเราเนี่ยเราก็โอเคเราก็ร่าเริงกันนะ คนไทยเป็นคนตลกอ่ะ ดังนั้นมันก็ร่าเริง ไม่มีอะไรเลยที่ประเภทเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวเดียวแหละ นะไม่ค่อยจับไม่ค่อยเจ็บเราจำเราแต่ว่าถ้าเรื่องความดีเราจำโอเคมันอาจจะมีบ้างนะแต่ว่าพอเราใช้หลักธรรมจริงๆแล้วพวกเนี่ยอย่างเช่นหลวงตามาพูดถึงเรื่องหลักธรรมว่า โดยหลักธรรมแล้วพระพุทธศาสนาก็จะ ให้เตือนให้เรารู้ว่าคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พอเราเข้าใจอย่างนั้นปุ๊บเราก็ สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมเราก็รับชะตากรรมได้อย่างไม่รู้สึกว่าจะต้องมาร้องห่มร้องไห้ทำไมใช่ไหมดังนั้นก็คือนี่คือบุญนะ ดังนั้นจิตอาสามันมีอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้ว หลวงตาไปพูดในเรือนจำนะซึ่งเวลาเขาไปพูดนั้นมันมีหลายศาสนาฟังอยู่ ที่จริงอ่ะมันจะมีศาสนาที่อยู่รอบทุกคนมีของตัวเองแต่มันมีศาสนาที่ทุกคนมีเหมือนกันคือศาสนาที่เรียกกันว่าไทย โอเคคุณจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูก็ตาม แต่ถ้าคุณได้ชื่อว่าเป็น DNA ที่เป็นไทยแล้วก็ คุณก็จะแตกต่างจากอิสลามที่ ตะวันออกกลางคุณจะแตกต่างจากคนคริสต์ที่อยู่ที่อังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรเลียคุณก็จะเป็นคริสต์แบบไทยเนี่ย คือคุณจะยิ้มแย้มแจ่มใสคุณจะต้อนรับคุณจะเอื้อเฟื้อคุณจะ take care คุณจะ ไม่เห็นนักท่องเที่ยวนั้นเป็นเนื้อสมัน เป็นกวางเป็นเก้งที่คุณพร้อมที่จะง้างธนูยิง แต่คุณพร้อมที่จะเข้าไปจูงมือเขา ลุกขึ้น จิตอาสาครับ เป็นบุญนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โอเคยังไงก็ตามเราคิดไว้ก่อนนะที่กูทำเนี่ยกูได้บุญนะเว้ย อะไรอะไรก็ตามอย่างอื่นเรา ไม่สนใจเงินเนี่ยตายไปแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ย แต่บุญเนี่ยตายไปแล้วมันเอาไปได้ เหมือนที่เขาบอก4 คนหาม3 คนแห่ คนหนึ่งนั่งแคร่2 คนพาไป รู้ไหมความหมายคืออะไร4 คนหามคือธาตุดินน้ำลมไฟร่างกายของเราเนี่ยก็คือ มีดินน้ำลมไฟนั้นที่เป็นตัวพยุงให้เป็นร่างกายขึ้นมา3 คนแห่ก็ได้แก่ ความไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตาคือไตรลักษณ์ คนหนึ่งนั่งแคร่ก็คือจิตของเราเนี่ยที่นั่งอยู่บนแคร่นั้น2 คนพาไปก็ได้แก่บุญกับบาปแล้วครับ ที่เป็นพาเราไป ภพน้อยภพใหญ่ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ไปเกิดเป็นเทพไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินไปเกิดเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดิน ไปเกิดเป็นพญานาคไปเกิดอะไรก็ล้วนแต่ บาปบุญที่ตัวเองทำไว้ทั้งสิ้น นะครับ เราก็นี่ข้อ5ข้อ6บุญที่เกิดจากความกตัญญู หรือเราเรียกตามภาษาถ้าคุณเข้าไปดูใน Google เขาจะบอกบุญเกิดจากการอุทิศบุญ การอุทิศบุญก็คือการกรวดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเราไม่กตัญญูกับต่อเขาเราจะกรวดน้ำไปให้เขาไหมล่ะ แสดงว่าจิตของเรานั้นน่ะเรามีวิธีการของเราในพระพุทธศาสนา ไปถามฝรั่งบอกว่า อยู่ คิดไว้ว่าพ่อแม่ที่ตายเราจะต้องทำบุญไปให้บอกโน่ บอก how come ทำไมต้องทำด้วย แต่หลังจากที่เขามาได้ภรรยาเป็นไทยได้สามีเป็นไทยปุ๊บเขาทำเป็น เมื่อคืนนี้ไปดูคลิปอันหนึ่งโอ้ฝรั่งมันพูดไทยปลอเลยนะแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็ไม่ได้พูดเหมือนกันหมดอะ เป็นร้อยสองร้อยที่เขาพยายามรวบรวมมานั้นก็พูดอย่างเดียวว่า เป็นดินแดนที่เขาแสวงหา นั้นพวกเรานะครับเป็นหนึ่งใน element นะเป็นหนึ่งในสมาชิกของดินแดนที่เขาแสวงหา แล้วเราจะปล่อยโอกาสนั้นไว้อย่างน่าเสียดายทิ้งไปก็น่าเสียดายดังนั้นเรามีความกตัญญูเราทำบุญอะไรก็ตามไม่จำเป็นจะต้องใส่บาตรนะครับ ไม่ว่าเราจะมีความคิดเรื่องเป็นจิตอาสาไม่ว่าเราจะมีความคิดเรื่องอ่อนน้อมไม่ว่าเราจะนั่งปฏิบัติธรรมไม่ว่าเราจะรักษาศีลหรือให้ทาน เราก็จะต้องนึกถึงคนที่เขาล่วงลับไปแล้ว อย่างหลวงตาเนี่ยเวลาหลวงตา บางวันก่อนนอนก็ต้องบอกพ่อแม่ที่ตายไปแล้วบอก นะ ลูกเกิดมาได้ทำความดีอย่างเนี้ยถ้าไม่ได้พ่อแม่ที่ทำให้เราเกิดมาเป็นคน นะลูกก็ไม่มีโอกาสทำความดีอย่างนี้ได้แบบคน ให้พ่อแม่มาอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละขอให้ได้รับรู้ว่าที่พ่อแม่ทำให้เราไปเกิดมาเป็นคนได้นั่นนะ เราจะไม่ทำเรื่องที่ เหลวไหล นั่นก็คือการนึกถึงบุญที่เราทำเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับคนที่อยู่ในปรโลก ส่วนเชื่อมแล้วก็จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่เรารู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีจิตสำนึก ครับ ลองเพิ่มอันนี้เข้าไปนะครับก่อนนอนก็นึกถึงว่า นะวันนี้เราผ่านกระบวนการในการทำความดีนะพ่อแม่ ปู่ย่าตาทวดที่อาม่าอากงอาเหล่าม่าอาตัวโกอะไรก็แล้วแต่นะก็ให้รับรู้นะว่า เราก็เหมือนตัวแทนของชาติตระกูลของเราที่ ได้กระทำความดี ให้ยินดีกับเราด้วย บุญข้อต่อมาบุญข้อที่7บุญข้อที่7ก็คือบุญเกิดจากการที่เรายินดีในการทำความดีของคน เช่นเห็นเขาทำความดีไม่ว่าจะเห็นแบบซึ่งหน้าเห็น เขาอย่างเราเนี่ยอาจจะไลน์ไปบอก เฟซไปบอกหรือ inbox เอาบล็อกอะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนรู้ว่าเนี่ยตอนนี้เรามาปฏิบัติธรรมนะ ให้ได้บุญด้วยกัน เพื่อนที่อยู่ทางอีกฝ่ายหนึ่งว่าโอ้แสดงความยินดีด้วยนะซึ่งมันมีภาษาเขาว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะ ในการที่เรารู้ว่าเพื่อนเนี่ยไปทำความดีเมื่อเช้าไปตักบาตร รูปหนึ่งสองรูปไปตักบาตรสามเณรไปให้ขอทานมาเอ้ยวันนี้เราได้ให้การขอทานนะ ยินดีกับเราด้วยนะเราก็สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะมันเป็นบุญครับแค่นี้ก็เป็นบุญแล้วนะครับ บุญที่ได้มาฟรีๆที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ครับ บุญข้อที่8ก็บุญเกิดจากการที่เราคุยธรรมะกันเนี่ยเขาเรียกบุญเกิดจากการฟังธรรม โอเคเมื่อกี้นี้ก่อนที่หลวงตาจะเข้ามาหลายเรื่องที่โยมไม่รู้ เช่นไม่รู้ว่าจะต้องปิดบัญชีบุญไม่รู้ว่าโอเคบุญมันเกิดได้3ช่วงเวลา ได้รู้ว่าการที่เราแสดงความอ่อนน้อมนี่มันก็เป็นบุญ โอเคเราก็ทำอยู่ได้แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นบุญเนี่ยนะเนี่ย นี่คือเราได้มาจากการ ฟังธรรม แต่การฟังธรรมนี่ไม่จำกัดว่าจะต้องฟังจากพระ ต้นไม้ก็เป็นครูสอนธรรมะเราได้เห็นใบไม้ร่วงก็รู้ว่าทุกชีวิตนั้นก็มีร่วงไป เห็นพายุมาก็รู้ว่ามันก็มีกรรมของมันที่ทำให้มันจะต้องดึงดูดมาทำให้คนได้รับภัยพิบัติต่างๆเห็นอะไรต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นธรรมะหมดเราเรียกว่าการฟังธรรม บุญข้อที่9บุญเกิดจากการให้ธรรมะคนอื่น ตอนนี้ให้ธรรมะมันมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่เรียกว่าวัจนะหรือว่า พูดให้เขาฟัง กับอีกแบบหนึ่งคืออวัจนะคือทำให้เขาดู ก็คือไม่ใช่บอกดูนะแต่ไม่ใช่แต่ว่าการกระทำของเราเนี่ยเหมือนหลายครั้งทีเดียวที่เราเห็นเขาทำอย่างนี้แล้วเราอยากทำตาม อันนั้นแหละเขาได้บุญละเพราะเขาทำให้เราเองนั้นได้ มีอนุสติ เห็นเขากวาดลานวัดอยู่เห็นไปล้างส้วมสาธารณะไอ้นั้น เขาก็แสดงอาการให้ธรรมะโดยที่เขาไม่ต้อง มาสอนเราว่านะไปล้างห้องน้ำมันได้บุญนะ นั่นการเก็บที่นอนตื่นเช้ามาเก็บที่นอนมันได้บุญนะได้บุญจริงๆนะครับ เก็บที่นอนตัวเองก็ยังได้บุญเลย นะครับดังนั้น เราเพื่อนมาเห็นโอ้โห บ้านเรียบจังเลยนะ นั่นคือเราทำให้เห็น เป็นการแสดงธรรมอย่างหนึ่ง เราต้องไปจัดบ้านเราบ้างแล้ววะ เห็นไหม แต่ในการจัดบ้านมันก็คือต้องใช้สติถ้าไม่ใช้สติมันก็จัดไม่ได้ มันก็ทำให้เขาเกิดสติขึ้นโดยวิธีการของเราที่เรียกว่าอวัจนะ ดังนั้นการ แสดงธรรมจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของพระ แต่เป็นเรื่องของคนดี เป็นเรื่องของคนดี ดีโดยพฤติกรรมกับดีโดยคำพูด คือพูดให้เขารู้เตือนให้เขาเข้าใจตระหนักถึงภัยตระหนักถึงโทษ นะทำให้เขาเห็นว่าอันนี้เป็นภัยทำให้เขาเห็นว่าอันนี้เป็น อภัยคือไม่มีภัย ครับ บุญประการสุดท้ายคือบุญเกิดจาก เห็นตามความเป็นจริง เห็นใบไม้เหลืองก็รู้ไม่นานมันจะร่วงไปชีวิตของเราไม่นานก็จะร่วงไปอย่างหลวงตาเนี่ยเห็นไม่มีฟันไม่นานก็ต้องซีเมง นะอันนี้ภาษาทางใต้เขาเรียกซีเมงเป็นภาษา เขาเรียกฮกเกี้ยน ถ้าบ้านเราทางภาคกลางเรียก ซีหม่งซิก ใต้ นั่นแหละ ไม่นานก็จะตาย ก็ไม่มีทาง อันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่บางทีใบไม้ไม่ทันเหลืองเลยก็เห็นมันร่วงที่พื้น เราก็สามารถที่จะ เห็นตามความเป็นจริงว่าชีวิตทุกชีวิตมันไม่แน่เลย ประมาทไม่ได้เลยนะเนี่ย มันมีเงาของความตายเนี่ยอยู่รอบตัวเรา เมื่อวันก่อนบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะก็คือเช้าทุกวันนะแล้วแต่เราเมื่อวัน ก่อนเมื่อวานเนี่ย มีนกพิราบมาโดนรถชนตาย เรา เห็นตามความจริงอะไรได้ มันบินได้สูงนั่นยังโดนรถชนตายได้ มันไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหม นกพิราบมีปีกมันบินได้สูงแต่มันก็ลงมาให้เขารถชนตายได้ คือเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่าประมาทไม่ได้เลย นะไม่ใช่ประมาทคอยดูว่าทางซ้ายทางขวานะประมาทเรื่องที่ว่าเรามีเสบียงสำหรับเดินทางไป ในโลกอนาคตหรือเปล่าทั้ง10ประการเนี่ยมันถูกขยายอยู่ในบุญ10อย่าง และถ้าเรามีบุญ10อย่างทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ประกาศได้อย่างไม่กระดากปาก ไอ้ตอนนี้เราเริ่มกระดากปากแล้วก็เราไม่รู้เลยแล้วก็สวดเป็น ด้วยเดชบุญทั้ง10ป้องยังเปิดโอกาสแก่มารเถิดไอ้ตอนนี้ชักไม่กล้าประกาศเลยเพราะเราไม่มีจริงหรือมีจริงแต่เราไม่รู้ต้องเริ่มทำแล้วเราจะได้ยืดอกพูดได้เลยว่าทัสสะบุญญานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด มารเข้าถึงเราไม่ได้ครับ ถ้าเรามีบุญ10 อย่าง โอเค ขอข้อเดียวนะโปรโมชั่นให้ถึง10 ข้อเลย สาธุสาธุ สาธุจบนะ
เป็นอันจบลงนะครับในชุด รื่นรมในธรรม ซึ่งเป็นชุดเค้าดาว พบกันในโอกาสต่อไปขอเจริญพร